สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในช่อง Candy Catty Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็ อยู่กับรอบนี้นะคะ เรามีมือแล้ว ทุกคนอาจจะงงว่ามาจากไหนนะคะ ก็ไม่บอกค่ะ ปล่อยให้งงทีนี้แล้วก็จะสอนทุกคนง่ายๆนะคะ อย่างแรกนะคะ ทุกคนอาจจะอยากรู้นะคะว่าแอปตัวนี้เนี่ย ตัวเนี้ย มันปิดเสียงยังไง ทุกคนบางคนอาจจะแบบแสบแก้วหูเนาะ กับเสียงเนาะก็ให้กดเข้าไปในตัวแอปเลยค่ะ เออเสียงมันต้องดังมากๆแน่ๆถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงเราบอกด้วยนะ เราจะค่อนข้าง ปิดเสียงนะคะ เพราะว่า ทีนี้มันมีเพลงใช่ไหมถ้าเราเปิดสุดมันก็ อันนี้ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่ตรงนี้ค่ะรูปฟันเฟืองตรงนี้เลย ทีนี้ก็จะมีให้ทุกคนนะคะ ตอนแรกเวลาให้ทุกคนกดตรงนี้ค่ะ เพลงหายแล้วอ่ะรอบนี้จะเปิดสุดเลยนะ ไม่มีเพลง ทีนี้มันจะมีเสียงจิ๊บๆใช่ไหม แต่ถ้าอยากปิดเสียงจึ๊บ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 ตรงเนี้ยก็แค่กดตรงนี้นะคะ ทีนี้เวลาเราจิ้มอะไรมันก็จะไม่มีละอ่ะ แต่มันก็จะดูเงียบเกินไปนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็เงียบเกินไปอ่ะ เราก็จะเปิดเสียงจึ๊บจึ๊บนะคะ จึ๊บ กดตรงนี้เลย โอเค นี่มันก็จะมีเสียงจึ๊บจึ๊บแล้ว ทีนี้ทุกคนนะคะ ก็แค่ ทุกคนก็สบายใจได้แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ในเรื่องเสียงเพลงนะคะที่มันค่อนข้างที่จะดังเกินไปเนาะ ก็ ทุกคน เย้ในที่สุดนะคะ แล้วก็ปิดเสียงได้แล้วคลิปนี้เป็นคลิปสั้นเนาะ ขอแค่ทุกคนปิดเสียงได้นะคะ แล้วก็ดีใจแล้วค่ะ ใช่ดีใจด้วย โอ้ my god.